ตอนนี้เราก็มาถึงชุมพรแล้วนะคะ ทางที่จะไปข้ามเรือนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักที่ ชุมพรหนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้เช้าเราก็จะออกเดินทางขึ้นเรือไปแต่เช้านะคะเพื่อนๆให้ดู ชุมพรก็สวยเหมือนกันนะคะ
three hundred meters, I'm going to take a right.
อ่าฮะ yeah
two hundred sixty meters.
อือฮะ ทาง
two hundred fifty meters.
ทางใต้นี่เขียวนะคะเพื่อนๆไม่เหมือนอ่าฮะ
one seventy, one sixty.
one seventy one sixty
one hundred.
ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยว
Turn right, then your destination will be on the left.
turn right อ่าฮะ yeah, turn right.
Turn right, which is right here.
อ่าฮะ เอ่ อ
I'm not there. I got thirty meters.
yeah, the road here, the road here.
I got Magic House.
No, turn, turn, turn in that road. Yeah, turn in that road.
Yeah, it's 'cause it says, okay, I'll just go up. We got, it says Magic House, but I don't know where we're at.
อ่าฮะ Magic House.
Is that Bon Tale? This is, this is where we park in here.
Yeah, uh-huh, yeah. We we can eat here, Magic House here there. You can eat here.
Yeah, Magic House. They got a restaurant right here.
Uh-huh. Yeah, uh-huh. น่าจะเจ้าของเดียวกัน
Okay, I'm gonna pull it into here.
อือฮึ Yeah.
To our room first, and then we'll.
เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ Magic House นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ Magic House นะคะสำหรับใครที่จะเดินทางไปเกาะเต่าเกาะพะงันนะคะเพื่อนๆ มาพักที่นี่ได้เลยนะคะ มีอาหารด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูเมนู
Uh, dinner? Dinner service, uh, dinner about five o'clock.
ที่นี่สวยนะคะสำหรับคนที่จะมาไปเกาะเต่าเกาะพะงันนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูทะเล ตอนพี่พา search เนี่ยมีห้องพักเป็นแบบบ้านเดี่ยวด้วยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว See, they have more room over here, more room over here.
Yeah, we should have stayed at the Magic House.
Uh-huh.
This has been perfect.
Yeah, but when when I search on the internet
I, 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 I want this room right here, right by the ocean.
uh-huh
<laughs>
when when I search on the internet, they this this is not show up.
Didn't show it?
I don't know why they, they show up <laughs> over there. นี่ค่ะเพื่อนๆมีห้องพัก
Yeah, this would be perfect.
อืมนี่ห้องพักนะคะสำหรับใครที่จะมาเที่ยว
Well, it doesn't matter.
อ่าฮะ
It's okay.
ใครที่จะมาเกาะเต่านะคะ มาเกาะเต่า นั่นท่าเรืออยู่ตรงนั้นค่ะเพื่อนๆท่าเรือจุดตรงนั้น คนไหนที่จะไปเกาะเต่าเกาะพะงันนะคะ มาพักที่นี่นะคะ มาพักที่นี่ แล้วเราก็
Looks like our boats are ready to go
อ่าฮะ ตื่นเช้าเราก็
already.
ลากกระเป๋าไปที่ท่าเรือเอ้ยไปขึ้นเรือได้เลย นี่มีห้องพักเป็นแบบหลังๆ แล้วก็เป็นแบบอาคารด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนพี่พา search ฮะ
Eight, and we got dinner five till nine o'clock at night.
yeah
So we're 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 good to go.
ตอนตอนที่พี่พา search ในในเน็ตอ่ะมันไม่ขึ้น ที่นี่มันไม่ขึ้น มันไปขึ้นอีกที่หนึ่ง ไปขึ้นฝั่งตรงข้ามนั่นค่ะอันนั้นก็บ้านไอทะเลนะคะ พี่พาก็พักที่บ้านไอทะเลนะคะ คืนนี้ อันนี้ก็ให้เป็น option นะคะ
Yeah, we should
สำหรับเพื่อนๆอ่า
we should stay here.
ฮะ สำหรับเพื่อนๆที่จะไปเกาะเต่าเกาะพะงัน เพราะว่าที่นี่เขาก็มีอาหารด้วยนะคะ แต่ก็มีอาหารด้วย นี่ มีร้านอาหารเปิด They said open at five right five to nine อืมเปิดห้าโมงถึง
Yep. See, we, we can have we don't have to rush dinner.
อ่าฮะ ร้านอาหารเปิด ห้า โมงถึง
I'm gonna go move my car over to the side and just get it done.
สามทุ่ม ใช่ อ่า you need to move your truck อ่า
Yeah, I will.
อันนี้ก็ให้เป็น option สำหรับเพื่อนๆนะคะ
I'll go move it.
ที่จะไปเกาะเต่าเกาะพะงัน อยากจะหาที่พักนะคะ Magic House เดี๋ยวจะพาเดิน เดี๋ยวจะพาเดินไปทะเลนะคะ นี่ จากนี้ไปก็ เรือเห็นไหมคะเรือ เรือจอดอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวจะพาเดินไปนะคะ ไปดูเรือ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตอน พรุ่งนี้เช้าเราต้องตื่นแต่เช้าเลยนะคะ ต้องไปที่ท่าเรือประมาณหกโมงครึ่ง ไปเช็คอิน แล้วก็เรือก็จะออกเจ็ดโมงค่ะ เพื่อนๆอ๋อเห็นไหมคะ เรือเรือ เดี๋ยวเราไปเดินดูทะเลกัน พรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปขึ้นเรือตรงนู้นค่ะ เรือจอดอยู่อืมโอ้ทะเลชุมพรก็สวยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ทะเลชุมพรก็สวยเหมือนกัน นี่จากที่พักก็เดินลงมาเล่นทะเล เดี๋ยวเย็นนี้ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาชมทะเลตรงนี้ จากที่พักนะคะ แล้วก็ นักท่องเที่ยวกำลังกลับมาจากเกาะแล้วค่ะเพื่อนๆ ให้ดู นี่กำลังเดินลงมาจากเกาะอุ้ยคนเยอะเลย คนไปเที่ยวเกาะเยอะเลยอืมช่วงนี้เป็นช่วงหน้าไฮนะนักท่องเที่ยวเยอะ นี่คนเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ คาดว่าเกาะพะงันพรุ่งนี้ก็คงคนเยอะ เจอกันที่เกาะพะงันนะคะ